คุณกำลังฟัง Boatto Talk on Podcast สวัสดีครับคอนนิจิวะครับทุกคนครับ Boatto เองครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ episode ใหม่นะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็น episode หลังจากการประถมบทของ Boatto ที่แนะนำตัวเองไปเรียบร้อยแล้วใครยังไม่รู้จัก Boatto กลับไปฟัง episode ที่แล้วนะครับ episode ที่0นะครับปฐมบท Boatto นะครับเอาละครับทุกคนครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ Boatto มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังทั้งประสบการณ์แล้วก็หัวข้อที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือหัวข้อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นวงการที่เข้ายากและก็ออกยาก งงว่าทำไมภาษาญี่ปุ่นถึงเข้ายากและออกยากใช่ไหมครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากๆนะครับแม้ว่าจะเข้ามาแบบง่ายๆเรามีความตั้งใจจะเข้ามาตั้งแต่แรกเนี่ยเรารู้สึกว่ามันจะเข้ามาได้ง่ายๆแต่จริงๆแล้วการเข้าหาวงการภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะครับผม หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ยมันเข้าง่ายออกยากหรือเปล่าหรือมันเข้ายากออกง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ใช่กับภาษาญี่ปุ่นเลยครับภาษาญี่ปุ่นนี่คือทำเข้ายากแล้วก็ออกยากเลยครับทุกคนเพราะอะไรนั่นเหรอคะเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยตอนที่เราเข้ามาเรียนแรกๆเนี่ยเราอาจจะสนุกไปกับมันนะครับเรามี passion เรามีแรงบันดาลใจซึ่งสำคัญมากๆนะครับในการเรียนอะไรบางอย่างเนี่ยถ้าเรามี passion เรามีแรงบันดาลใจเนี่ยมันจะทำให้เราทำสิ่งนั้นได้ออกมาอย่างดีๆใช่ไหมครับแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยครับถึงแม้ว่าคุณจะมี passion มากน้อยเพียงใดหรือคุณมีแรงบันดาลใจมากน้อยเพียงใดนะครับคุณก็จะต้องพบกับความยากและก็ความท้อของมันนั่นเองครับผมนั่นแหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมภาษาญี่ปุ่นถึงเป็นวงการที่เข้ายากนั่นเองแล้วหลายคนก็ถามว่าเอ้าทำไม ถึงออกยากด้วยล่ะคะ มันอยู่อย่างนี้ครับผมมันจะออกง่ายแค่ช่วงแรกๆครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราท้อใช่ไหมครับเราท้อกับการเรียนต่างๆคันจิเอ่ยการออกเสียงเอ่ยการอะไรอย่างนี้เอ่ย เราก็เลยท้อแล้วเราก็สามารถเลิกออกไปได้ง่ายๆแต่ถ้าเกิดวันใดนะครับที่คุณสามารถจับทางภาษาญี่ปุ่นได้แล้วคุณรู้สึกว่าคุณชอบมันคุณหลงไหลไปกับมันแล้วก็คุณมองหาผลประโยชน์จากมันได้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าวงการเนี่ยออกยาก เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังประสบการณ์ของ Boatto กันดีกว่านะครับผม สำหรับ Boatto นะครับเข้าสู่วงการภาษาญี่ปุ่นได้ยังไงก็คืออย่างที่เคยเกริ่นไปเมื่อเทปที่แล้วนะครับว่า Boatto นะครับได้เรียนภาษาญี่ปุ่นที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา3ปีนะครับในระดับมัธยมปลายคือได้ทุนการศึกษามาที่ประเทศญี่ปุ่น3ปีในระดับมัธยมปลายใช่ไหมครับคือตอนมาเนี่ยคือไม่รู้เรื่องภาษาญี่ปุ่นอะไรเลยนะครับอาอิอุเอโอไม่เคยเรียนมาก่อนพูดได้แค่โอไฮโอโกไซมัสโอไฮโอโกไซมัสโอไฮโอโกไซมัสอย่างเดียวเลยนะครับผมไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าการสวัสดีหรือการทักทายของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแม่งมีอยู่3เวลาคือเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมทุกคนก็คือมันจะมีโอไฮโอโกไซมัสคอนนิจิวะคอมบังวะแต่ Boatto แม่งล่อโอไฮโอโกไซมัส ทุกๆแบบทุกๆเวลาเลยจนเพื่อนคนญี่ปุ่นแบบว่ามึงหยุดโอไฮโยโกไซมัสได้แล้วมึงควรพูดคำว่าคอนนิจิวะกับคอมบังวะเป็นได้แล้วนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งนั่นแหละครับความรู้พื้นฐานโบ๊ทเป็นศูนย์เลยครับมันเลยทำให้โบ๊ทรู้สึกว่าวงการญี่ปุ่นเนี่ยมันเข้ายากเพราะโบ๊ทไม่มีพื้นฐานแล้วก็บวกกับโบ๊ทไม่มี passion ในการเรียนภาษาญี่ปุ่นหรือความสนใจทางด้านภาษาญี่ปุ่นเลยที่ตอนนั้นมาเพราะว่าแค่อยากมาอยู่ต่างประเทศอยากมาลองเรียนอยากมาลองใช้ชีวิตคนเดียวในต่างประเทศดูครับก็เลยเลือกที่จะมาทุนการศึกษาต่างประเทศแต่ก็ไม่คิดว่าเราจะเข้าสู่วงการญี่ปุ่นขนาดนี้นะครับผม คือช่วงแรกๆที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับทุกคนเราจะรู้สึกว่า มันเยอะไปหมดทุกอย่างอะทั้งตัวอักษรฮิรากานะคาตาคานะ ที่แบบ อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่วิธีการเขียนไม่เหมือนกันหลายคนอาจจะงงนะครับว่าฮิรากานะกับคาตาคานะคืออะไรฮิรากานะก็คือเป็นตัวอักษรที่เขาใช้เขียนนะครับในภาษาญี่ปุ่นแบบปกติเลยนะครับเป็น normal ภาษานะครับส่วนคาตาคานะก็เป็นตัวอักษรเหมือนกันครับแต่ใช้เขียนเวลาเฉพาะคำทับศัพท์อย่างเช่นพวกคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยครับก็จะใช้เป็นตัวคาตาคานะเขียนหรือแม้แต่ชื่อของพวกเรานะครับก็จะใช้เป็นตัวคาตาคานะเขียนนั่นเองครับคือมันมีเยอะมากๆอะทุกคนเรื่องตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยบวกกับสำเนียงเรา Boatto เนี่ยเป็นคนที่พูดคำว่าสึไม่ได้คือทะจิซึเนี่ยตัวซึเนี่ย Boatto มีปัญหาตลอดนะครับแล้วโบโตรู้สึกว่าท้อมาก Boatto คือแบบร้องไห้ทุกวันเลยตอนมาแรกๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเราเนี่ยทำตัวเข้าไปถึงในวงการภาษาญี่ปุ่นเนี่ยได้ยากมากๆนะครับแล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Boatto เข้าสู่วงการภาษาญี่ปุ่นได้นะครับนั่นก็คือแรงกดดันครับ ฟังไม่ผิดเลยครับทุกคนครับ เราเนี่ย มีแรงกดดันอยู่จากรอบข้างทุกๆวันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า Boatto เนี่ยมันเป็นเหมือนไฟบังคับอะทุกคนเหมือนคนได้ตั๋วมาประเทศญี่ปุ่นตั๋วขาเดียวแล้วไม่ได้ตั๋วขากลับอะ คือทุกคนจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศนี้ให้ได้อะครับ คือ Boatto ก็คิดอย่างนี้ครับว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศนี้ให้ได้แล้วเราอยากฟังคนญี่ปุ่นพูดรู้เรื่องเราอยากคุยกับเพื่อนญี่ปุ่นรู้เรื่อง เราก็เลยต้องเป็นไฟบังคับในการตั้งใจเรียนภาษาญี่ปุ่นมากๆจนวันหนึ่งเราจับทางการเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ Boatto จับทางในการเขียนภาษาญี่ปุ่นได้ว่าจะเขียนยังไงในการ จำภาษาญี่ปุ่นตัวนี้ตัวนี้ได้ นั่นเอง Boatto ใช้วิธีการคัดครับคัดไปเรื่อยๆคัดจนมันเข้าสู่สมอง Boatto จำได้ว่า Boatto เขียนฮิรากานะกับคาตาคานะได้เนี่ยภายใน2อาทิตย์แรกที่มาถึงญี่ปุ่นเลย คือคุณเขียนจนมือหงิกอะเขียนจนแบบ คัดจนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาญี่ปุ่นออกมาเป็นตัวไก่เขี่ยครับคือสักแต่คัดอะสักแต่คัดแล้วก็จำอะอันนี้อยากจะเตือนทุกคนนะครับถ้าเกิดสมมติว่าใครคัดภาษาญี่ปุ่นแล้วแบบไม่ได้ละเมียดละไมในการเขียนเงี้ยครับอาจจะไก่เขี่ยเหมือน Boatto ก็ได้ใช่ไหมฮะแต่เนี้ยแหละครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสู้มาจนถึงทุกวันนี้จนถึงวันหนึ่งนะครับที่เรารู้สึกภูมิใจกับมันแล้วก็ ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการภาษาญี่ปุ่นได้อย่างเต็มตัวนั่นเองครับผม อ่ะนี่คือการเข้ามาของ Boatto Boatto มีท้อ Boatto เขียนเรียงความยังไงเขียนคัดภาษาญี่ปุ่นยังไงนะครับก็พูดไปแล้วทีนี้เรื่องการออกจากวงการภาษาญี่ปุ่นบ้างดีกว่าว่าทำไม Boatto ยังอยู่วงการภาษาญี่ปุ่นอยู่ไม่ยอมออกไปสักทีทั้งที่งานก็หนักแล้วก็บางทีก็ฟังเขาไม่รู้เรื่องพูดเขาไม่รู้เรื่อง อย่างที่บอกอะครับพอเราได้ลงทุนกับร่างกายมันสมองของเราหรือจิตใจของเราไปกับวงการภาษาญี่ปุ่นแล้วครับเราย่อมอยากได้ริเอกิหรือว่า กำไรกลับคืนมานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองหาช่องทางแล้วล่ะครับว่า ในอนาคตเนี่ยครับงานทางด้านภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะสามารถตอบสนองแล้วก็ทำให้เราเนี่ย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สบายมากยิ่งขึ้น ทุกคนลองคิดดูสิว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยลงทุนกับค่าเรียนภาษาญี่ปุ่นไปวันๆเนี่ยเทอมละตั้งกี่หมื่นกี่พันนึกออกไหมเราจะทิ้งภาษาญี่ปุ่นไปอย่างง่ายๆอย่างนั้นมันไม่ได้อยู่แล้วเราจะต้องได้กำไรจากมัน คือมันเหมือนอารมณ์คล้ายๆว่าเราจะต้องทำงานทางด้านภาษาญี่ปุ่นไปก็คือใช้ skill ความสามารถภาษาญี่ปุ่นของเราเนี่ยไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถึงจุดคุ้มทุนแล้วเราก็จะได้กำไรกับสิ่งที่เราเสียไปตั้งแต่ตอนเด็กๆนั่นก็คือเวลานั่นเอง นี่แหละครับก็คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องคิด ไม่สิไม่ใช่จำเป็นจะต้องคิด <laughs> คือทุกคนอาจจะไม่ได้คิดเหมือน Boatto แต่ Boatto เป็นสิ่งที่ Boatto คิดและคิดว่าทุกคนหลายๆคนก็อาจจะคิดแบบ Boatto ก็ได้ใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับวงการญี่ปุ่นมันก็เลยยากในการตัดสินใจว่าฉันจะไม่เอาภาษาญี่ปุ่นแล้วฉันจะออกจากวงการนี้และฉันก็จะหันหลังให้มันอย่างถาวร แล้วทุกคนล่ะครับเป็นยังไงบ้าง คิดเหมือนกับ Boatto หรือเปล่าครับว่าวงการญี่ปุ่นเนี่ยมันเข้ายากแล้วก็ออกยากหรือว่ามันเข้าง่ายแล้วออกยากหรือมันเข้ายากออกง่าย ถ้าเกิดใครคิดยังไงก็ลองแชร์ประสบการณ์กันข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการพูด episode นี้นะครับเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นตอนแรกของ Boatto และก็หัวข้อที่ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเข้ายากออกยากครับผมใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Boatto นะครับก็สามารถติดตาม Boatto ได้ที่ Facebook Fanpage Boatto YouTube Channel Boatto นะครับและในอนาคตนะครับก็จะมีช่องทางต่างๆใน Podcast ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น Spotify นะครับแล้วก็ Apple นะครับ Podcast ต่างๆนั่นเองครับผมถ้าใครกดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งใน YouTube ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไซโยนาระ คุณกำลังฟัง Boatto Talk on Podcast